One, uh, let me tell you this. I have one pants, like a short. I love it so much and I wore it like um oh, that short with one sweater is my favorite. I always grab it, and my my mom say she cannot she cannot handle it anymore because I wore it so many times and she has to watch it, and it's starting to like the color is fading and it's kind of ruined, the fabric is ruined. So, but I say I never mind. It's been I've been wearing it like more than five years and I love it so much. It's like very comfy. Just grab it and go on set. It's it's very easy for me. So yeah, I love it so much. But finally, one day I try, like when I take a shower and then I grab the clothes, I went to my closet. I couldn't find it. And I asked my mom what happening, where is it? And she said that I cannot take it anymore. I just throw it out. And I was like, what? I can't, Mom. I just like, I love it so much. It's so comfy. I love it, love it, love it. And I always, Mabel, รักรัก Mabel ที่สุด Mabel, I love you so much. You're so cute. You're a cute little girl. But sometimes you're so tough on me นะ But I love you so much. You're like a baby. You're like a tiny baby for mama นะอ่า you จะ you ไม่ได้ไลฟ์แล้ว you ไม่ได้คุยกับแม่วันนี้ trick การเตรียมตัวก่อนออกก่อน cast งานหน่อยค่ะพี่ใหม่ โอเคค่ะสำหรับเด็กๆนะคะที่อยากจะ cast งานนะคะอ่าอย่างแรกเลยที่พี่ใหม่ดูก็คือ พี่ใหม่จะมีเป้าหมายไว้ว่าพี่ใหม่อยากจะทำอะไรเนาะหมายถึงว่าจะมีโปรเจกต์อะไรหนึ่งสองพี่ใหม่มีอ่ามีลุคที่พี่ใหม่อยากได้ไหม Princess ไม่อยู่ค่ะแม่ ไม่รู้ Princess ไม่อยู่ในกรงเหรอ ไม่ได้ออกไปข้างนอกใช่ไหม ขอไปตาม Princess แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมานะ เจอไหมคะ เจอไหมคะ เดี๋ยวขอไปตาม Princess ก่อนนะ ไม่รู้ Princess แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ Versions, and it's gonna be so many scenes you can't imagine. It's gonna be so nice, so mm-hmm, so good. And that's gonna be on applications one D, which is, I think it's, it's gonna be around the world.
พี่ใหม่เล็งพี่เต๋อไว้ก่อน พี่อะรู้สึกว่า พี่ไม่ตอนที่เจอพี่เต๋ออะพี่ไม่ได้เล็งพี่เต๋อแต่พี่ไม่เคยเล่นกับใครเหมือนที่เล่นกับพี่เต๋อแฟนคลับพี่น่าจะจับจับเซนส์ได้ว่าทำไมดาวิกาถึงเล่นกับ ผู้ชายคนนี้บ่อยจังหมายถึงว่าพี่จะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปเขาเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะพี่สนุกมากอยู่กับเขาแล้วพี่สบายใจตอนนั้นไม่ได้คิดด้วยนะว่าแบบฉันชอบผู้ชายคนนี้ไม่ไม่ได้คิดเลยแม้แต่นิดเดียวมันรู้สึกเหมือนเวลาอยู่กับพี่เต๋อเราจะรู้สึกว่า ตอนที่ถ่ายชายไม่จริงหญิงแท้มันจะรู้สึกเหมือนเราได้มีเพื่อนคนหนึ่งเราได้มีพี่ชายเราได้เจอคนที่สบายใจคนหนึ่งที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบ ตัดสินเราอะเพราะว่าตอนนั้นนะพี่ใหม่มีข่าวเยอะแล้วทุกคนก็จะแบบ พี่ใหม่เรื่องมากพี่ใหม่ต้องยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เต๋อเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นกับพี่ไงเขาก็แบบชิวๆอะแล้วพี่ก็ก็เลยเล่นกับเขาบ่อยเป็นตัวเองได้เต็มที่เพราะว่าถ้าสมมติว่าแบบ มีคนบอกว่าแบบเพราะว่าพี่จะระวังตัวมากช่วงนั้นที่พี่มีข่าวแบบเออพี่ใหม่เรื่องมากพี่ใหม่หญิงอะพี่จะระวังพี่จะยิ่งระวังตัวเลยเพราะพี่กลัวทำอะไรผิด พอเราจะกลัวทำอะไรผิดเราก็จะกลายเป็นคนที่ดูหยิ่งขึ้นไปอีกอะเหมือนแบบนิ่งมากอะเสร็จปุ๊บ ก็พอมาเจอพี่เต๋อแล้วเขาชวนเล่นก็เลยเล่นเล่นด้วยอะไรเงี้ย ลุงเลยตกหลุมเลยหลุมแบบตกหลุมแบบหนักอะพี่เต๋อตกหลุมรักแบบหนักอะ ขึ้นไม่ได้เลย ตอกบันไดขึ้นก็ไม่ได้ไม่ให้ผลักลงหลุมต่อ ไม่ให้ขึ้นจากหลุม นี่ไงแฟนคลับบอกตอนนั้นจับโปะได้ค่ะออกอาการแบบสุดแต่ตอนนั้นไม่ได้ยังไม่ได้ชอบนะพี่ใหม่จริงๆสาบานจริงๆไม่ได้ชอบตอนนั้นเลยแล้วก็ไม่ไม่คุยกันด้วยหมายถึงว่าไม่มีไลน์ไม่มีอะไรเลยพี่ใหม่คือแบบไปกอง เหมือนฉันมานั่งแบบ อธิบายเหมือนอธิบายเรื่องเก่าๆให้ทุกคนฟัง ไม่มีอะไรเลยจริงๆคือไม่มีไลน์คือถ้าสมมติคนที่มันแบบ มันเริ่มมีกลิ่นแล้วมันว่ามันจะคุยกันอะมันต้องแลกไลน์แลกเบอร์แต่นี่คือไม่มีทุกคนเข้าใจว่าไม่มีเลยแบบ พี่เต๋อก็ไม่จีบใหม่ใหม่ก็ไม่ได้จีบพี่เต๋อ มันเหมือนแบบแล้วเขาก็มาจีบตอนท้ายๆนั่นแหละตอนที่เป็นข่าวอ่ะอันนั้นแหละวันที่เป็นข่าวยังงงอยู่เลยว่าข่าวหลุดไปได้ไงแล้วใหม่ก็แบบ เฮ้ยตอนนั้นยังแบบไม่ได้จริงจังขนาดนั้นเลยเป็นข่าวพอเป็นข่าวแล้วมันเหมือนแบบเอ้าเฮ้ย เป็นได้ไง ไม่มีเวลาให้ตัดสินใจเราสวยค่ะพี่มินตี้บอกโอเคเราสวย โอเคโอเคเราสวย <laughs> Thank you so much เด็กพี่ใหม่ต้องการนำมันนำมานะขอดูเล็บหนะคะเล็บสวยไหมนี่เล็บจริงนะจ๊ะเล็บยาวติ๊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 วหนูขอกำลังใจหน่อยสิจะสอบภาษาจีนแล้วบีมสู้ๆนะขอให้บีมทำได้บีมทำได้พี่ใหม่เชื่อสู้ๆนะอ่านเยอะๆนะรักพี่ใหม่เป็นดาราในดวงใจหนูตลอดไป thank you เออนั่นสิยังไม่มีละครแต่มีหนังค่ะแต่ถ่ายปีหน้าแต่นี้ก็จะปลายปีละก็จะปีหน้าแล้วนะคุณยายวรนาถฝากด้วยนะคะเขาจะมาทำใหม่ใหม่เป็นคุณยายหิวข้าวอ่ะทำไมหิวข้าวเนี่ยเบิ้ลทำอะไรอ่ะทำไมเบิ้ลไม่มาไลฟ์อ่ะทุกคน What is พี่เบิ้ล doing? Why she's not live? Normally she's here. She's always here. So it's pretty, pretty weird that she's not here. Why? มาดูตอนพี่ใหม่หิวข้าวตลอด <laughs> หิวตลอดจริงๆ งงมาก หิวแล้วข่าวหลุดเพจ จี ดี เอส แซวช่ำนึกว่าพี่เต๋อไปแซวอะไรอ่ะทำยังไงถึงสวยแบบพี่นั่นสิ พี่หรอ ขอดูแหวนหน่อยค่ะ ไม่ได้อยู่กับใหม่ตอนนี้ค่ะไลฟ์ไปไลฟ์ไปแล้วค่ะพี่ใหม่ ขอไลฟ์กับพี่ใหม่ด้วยได้ไหมคะ พี่ใหม่รับไม่รับ จะคุยอะไรกันอะรีวิวอัตตาหน่อยค่ะ อัตตาเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ค่ะ พรสวรรค์มากเรื่องการแสดง ผีใช้ได้ร้อยล้านไหมคะ ไม่น่าถึงจริงๆค่ะ ไม่น่าถึง น่าจะแบบห้าล้าน ได้ไหม พี่ใหม่ว่าน่าจะห้า ถ้าถึงนะ น่าจะห้า ขอโทษนะคะ พี่สวยมาก ใส่คอนแทคเลนส์ไหมคะ ตอนนี้ไม่ได้ใส่ค่ะ พี่ใหม่น้ำหนักเท่าไหร่คะ ไม่แน่ใจอ่ะ ห้าสิบมั้ง มันก่อนสี่สิบ สี่สิบเจ็ด ตอนนี้วันนี้ห้าสิบแล้ว Hi mommy hi How old are you คะ I'm thirty-three. I love you too. I love you too ค่ะ Sar M M I to Sar นุกสวัสดีครับสวดมนต์ค่ะ เออ ใช่ใช่ใช่สวดมนต์ชินบัญชร ถอยหลัง ซีรีส์ที่พี่แองจี้แสดงค่ะ ตื่นเต้น หนูเป็นใคร หนูเป็นแฟนคลับแองจี้แล้วเหรอลูก ใช่ไหม แม่หาแฟนคลับแองจี้อยู่นะ พี่ใหม่น้ำหนักเท่าไหรพี่ใหม่ อ๋อหมายถึงพี่เบิ้ลค่ะพี่ใหม่ลงไลฟ์ไปแล้ว โอ้ยไปตามเบิ้ลให้หน่อยสิพี่พีท เอ ไอ ตอบหรือเปล่าครับ เอ ไอ ไม่ได้พูดค่ะ วันนี้ผีใช้ได้มาเป็นหนังที่ซ่อนความหมายมากมายแล้วก็อินดี้ใช่ค่ะผีใช้ได้เนี่ยจะเป็นหนังที่มีความหมายซ่อนให้คนตีความเยอะมากนะคะแล้วก็ เอ่อเป็นหนัง independent film ดังนั้นมันจะไม่ใช่แบบ ถ้าใครดูชอบก็ชอบไปเลยถ้าใครดูแบบไม่ได้ไม่ได้ดูหนังแล้วชอบแนวเนี้ยก็จะรู้สึกว่ามันอืดแล้วก็แบบ อาจจะไม่ถูกใจแต่ถ้าใครชอบคือชอบเลยค่ะอย่างพี่เต๋อชอบมาก ทุกคนใหม่ไปก่อนนะไม่หิวอ่ะไปหาอะไรกินก่อน บ๊ายบาย โทรหายายเบิร์นไม่คิดทียายเบิร์นอุ้ยพี่มาดอกไม้มาพอดีเลยขอบคุณค่ะ น้องใหม่ไปก่อนนะคะเดี๋ยวใหม่จะไปเล่นเกมไปหาอะไรกินแล้วก็เดี๋ยวลองโทรหาเด็กๆเหงาเพราะว่าพี่เต๋อไปเล่นบาสบ๊ายบาย